ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักประดาน้ำได้ค้นพบอนุสาวรีย์โยนากูนิที่นอกชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าพวกมันมีอายุหลายพันปีแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ หรือมนุษย์สร้างขึ้นกันแน่ และถ้าสมมติว่ามันเคยเป็นเมืองโบราณมาก่อน ปริศนาใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาว่าอารยธรรมใดเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และมันถูกสร้างขึ้นที่ก้นทะเลเช่นนั้นได้ยังไง สวนประติมากรรมใต้น้ำเกรนาดาเปิดให้เยี่ยมชมในปี สองพันหก มันเป็นมากกว่ารูปปั้นที่แปลกตา เพราะมันเป็นเหมือนเมืองทั้งเมืองที่เต็มไปด้วยรูปปั้นขนาดเท่ามนุษย์จริง รูปปั้นที่โด่งดังที่สุดคือรูปปั้นเด็ก ยี่สิบหก คนที่ยืนจับมือล้อมกันเป็นวงกลม และรูปปั้นผู้สื่อข่าวที่สูญหาย พวกมันถูกใช้ประโยชน์ในการช่วยป้องกันแนวปะการัง แต่ความหมายของรูปปั้นแต่ละชิ้นถูกตีความออกไปอย่างกว้างขวาง จอร์เจียไกสโตนคือกลุ่มของก้อนหินขนาดยักษ์ที่วางเรียงเป็นรูปดาว มันถูกสลักคำจารึกบัญญัติไว้ทั้งหมด แปด ภาษา อาทิเช่น ฮินดี จีน และสวาฮิลี นอกจากนั้นมันยังมีปฏิทินดาราศาสตร์ที่สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และที่สร้างขึ้นสำหรับในศตวรรษที่ผ่านมา ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้สร้างหรือสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร อนุสาวรีย์มนุษย์ต่างดาวอโลชา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเขตผิดปกติโมเลปกาในรัสเซีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นักธรณีวิทยาได้พบวัตถุส่องแสงลอยอยู่เหนือป่า และจากนั้นก็พบรอยที่เป็นทรงกลมอย่างสมบูรณ์อยู่ในหิมะ รูปปั้นมนุษย์ต่างดาวนี้มีความสูงพอๆกับความสูงเฉลี่ยของมนุษย์ และถูกนำไปตั้งไว้ที่นั่นในปี สองพันสิบเอ็ด สโตนเฮดอันโด่งดังในเกาะอีสเตอร์ พวกมันอยู่ที่นั่นมาหลายร้อยปีแล้ว และก็ไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดว่าทำไมมันถึงถูกสร้างขึ้น นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าคนในท้องถิ่นมีความเชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และการวิเคราะห์คุณภาพดินก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกมันทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ เพราะมันเป็นจุดที่ดีที่สุดบนเกาะนี้ในการทำเกษตรกรรม ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ชาวนาชาวอังกฤษได้ว่าจ้างจิตรกรท้องถิ่นให้กำจัดดินบนเนินเขาออกและวาดชอล์กลงไปแทน แต่จิตรกรคนนั้นกลับหนีไปพร้อมเงินค่าจ้าง ทำให้ชาวนาต้องจ่ายเงินจ้างศิลปินคนใหม่เป็นครั้งที่สองเพื่อสร้างผลงานม้าขาวอันตันบานส์ให้เสร็จสมบูรณ์ ราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีที่แล้ว ตรงพื้นที่ของตุรกีในปัจจุบันมันยังไม่มีเมืองหรือเครื่องมือที่ทำจากเหล็กใดๆทั้งสิ้น แต่กลับมีช่างฝีมือที่มีทักษะอันน่าเหลือเชื่อได้สร้างโคเบคลีเทเปขึ้นมา และมันยังเป็นปริศนาอยู่ว่าแท่งหินปูนที่หนักเป็นสามเท่าของ ที เร็กซ์ ถูกยกแกะสลักขึ้นมาได้อย่างไร และมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของอะไร คาเฮนจ์เป็นแลนด์มาร์คที่แปลกประหลาดที่สุดในเนบราสกา ผู้ที่สร้างมันขึ้นมาได้ศึกษาเกี่ยวกับสโตนเฮนจ์ของจริง และสร้างมันด้วยวิสัยทัศน์ของตัวเองจากรถยนต์เก่าๆ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่พ่อของเขา โดยใช้รถวางตั้งขึ้นเป็นเสาหิน และใช้รถอีกคันวางเชื่อมให้เป็นซุ้มประตู และเมื่อถูกถามว่าเขาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาทำไม เขาจะตอบว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ดูคล้ายกับสโตนเฮนจ์ถูกพบในทะเลสาบมิชิแกนในปี สองพันเจ็ด มันเป็นกลุ่มหินที่ตั้งเป็นวงกลมและถูกแกะสลักเป็นรูปช้างมาสโทดอน ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณกว่า หนึ่งหมื่น ปีก่อน ดังนั้นรูปแกะสลักนี้น่าจะมีอายุนานกว่านั้น สถานที่ตั้งของหินนี้ยังถูกเก็บเป็นความลับต่อสาธารณะ ขอให้โชคดีในการค้นหานะ ในปี สองพันสิบแปด ยุโรปตะวันออกได้เห็นเหตุการณ์ที่ทั้งสวยงามแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน ผู้ที่ไปเล่นสกีในบัลแกเรีย โรมาเนีย รัสเซีย หรือยูเครนในช่วงปลายเดือนมีนาคมนั้น ได้ลื่นไถลลงไปตามทางลาดสีส้มภายใต้ท้องฟ้าสีแดง ผู้คนที่ทั้งรู้สึกงงงวยและตื่นเต้น กล่าวถึงประสบการณ์นี้ว่าเหมือนกับการเดินบนดาวอังคารหรือเล่นสกีบนเนินทราย แต่ถึงแม้ว่าปรากฏการณ์นี้จะดูลึกลับแค่ไหน แต่ก็มีคำอธิบายที่เรียบง่ายอย่างน่าผิดหวัง ด้วยภาพจากภูมิทัศน์นอกโลกทำให้เห็นพายุทรายอันทรงพลังที่พัดมาจากทะเลทรายซาฮารา พายุนี้ได้นำฝุ่น ทรายและอนุภาคขนาดเล็กที่ทำให้หิมะมีสีส้ม ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว นักอุตุนิยมวิทยากล่าวว่ามีหิมะสีส้มปกคลุมดินแดนของยุโรปตะวันออกอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกห้าปี ตัวอย่างเช่นในปี สองพันเจ็ด สามภูมิภาคทางใต้ของไซบีเรียและรัสเซียถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีส้มสดใส ฉันคิดว่ากฎทั่วๆไปก็มีผลเช่นกัน คุณไม่ควรกินหิมะสีเหลืองหรือสีส้มหรือสีใดๆก็ตาม แค่พูดเฉยๆนะ หนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของไฟป่าคือฟ้าผ่าจากพายุฝนฟ้าคะนอง แต่คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับไฟป่าที่ก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือเปล่า อืม ตอนนี้คุณจะได้รู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ไม่ไกลจากอามาริลโลรัฐเท็กซัสไฟป่าที่ทรงพลังไม่เพียงทำให้เกิดเมฆหนาแน่นขนาดใหญ่ขึ้นสู่อากาศเท่านั้น ความร้อนของมันยังทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรง ซึ่งต่อมาได้ทำให้เกิดลูกเห็บขนาดเท่าเหรียญสลึงตกห่างออกไป หกสิบ ไมล์ หรือราว เก้าสิบหก กิโลเมตร ในเมืองวิลเลอร์เคาน์ตี้รัฐเท็กซัสในช่วงต้นเดือนพฤษภาปี สองพันสิบแปด นิวอิงแลนด์ได้ประสบกับปรากฏการณ์ที่น่ากลัวและอันตรายที่สุดครั้งหนึ่ง นั่นคือพายุทอร์นาโดที่มีระยะทางยาวที่สุด ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ากลัวนี้ เริ่มต้นไม่ไกลจากเมืองชาร์ลสตัน รัฐนิวแฮมเชียร์ และเดินทางไปยังเมืองเว็บสเตอร์ ในเมอริแมคเคาน์ตี้ พายุทอร์นาโดใช้เวลา สามสิบสาม นาที ครอบคลุมพื้นที่ สามสิบหก ไมล์ และกลายเป็นพายุทอร์นาโดที่เดินทางไปไกลที่สุดเป็นอันดับที่สามในนิวอิงแลนด์ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด อากาศหนาวผิดปกติในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา ทำให้มหาสมุทรแอตแลนติกแข็งตัวในนอร์ทฟาวเมาท์รัฐแมสซาชูเซตส์ ยิ่งไปกว่านั้นมหาสมุทรถูกแช่แข็งทั้งหมดจนผู้คนสามารถเดินบนคลื่นได้ แน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถเห็นได้ทุกวัน ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด ผู้คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาประสบกับสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่ง และมันคือคลื่นความร้อน ใช่แล้วในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละ ตามข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นคลื่นความร้อนในฤดูหนาวที่รุนแรงที่สุด นับตั้งแต่มีการบันทึกสภาพอากาศอย่างเป็นทางการในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวอย่างเช่นในไฟเบิร์กรัฐเมน ผู้คนต้องถอดเสื้อโค้ทออกหลังจากที่อุณหภูมิสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือราว ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในฟิตเบิร์ก รัฐแมสซาชูเซตส์ ผู้คนที่สับสนใส่รองเท้าแตะออกมาข้างนอก เมื่อพวกเขาเห็นอุณหภูมิภายนอกเป็น แปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในแฮร์ริสเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย ที่อุณหภูมิสูงถึง แปดสิบสาม องศาฟาเรนไฮต์หรือราว ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และในเวลส์ รัฐเมน ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์หรือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ในปี สองพันสิบ มีการค้นพบฟอสซิลปลาทางตะวันตกที่ห่างออกไป สองร้อยห้าสิบ ไมล์ของแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นทะเลทรายซาฮาราที่แห้งแล้ง โอกาสการค้นพบครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าที่นั่นอาจเคยเป็นทะเลมาก่อน ดังนั้นพวกเขาจึงทำการสำรวจทางธรณีวิทยาของพื้นที่ และมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด พวกเขาพบหลักฐานของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายใต้ผืนทราย และมันก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทะเลเลย เป็นเวลาหลายเดือน การวิจัยยังคงดำเนินต่อไปโดยการใช้อุปกรณ์ จี พี เอส บนพื้นดิน และต่อมา เมื่อทำการรวบรวมข้อมูลภาคพื้นดินทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสำรวจพื้นที่จากดาวเทียม ภาพที่ได้มานั้นช่างน่าประหลาดใจ มันกลับกลายเป็นว่ามีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ใต้ทะเลทราย และแอ่งเล็กๆอีกแห่งอยู่ใกล้ๆ ตามริมฝั่งของแอ่งน้ำเหล่านี้ได้มีการพบการตั้งถิ่นของมนุษย์โบราณเมื่อเร็วๆนี้ และในที่สุดนักวิจัยก็พบคำตอบว่าทำไมมนุษย์โบราณถึงเลือกอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น มีทะเลสาบขนาดพอเหมาะที่เต็มไปด้วยน้ำจืดมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร เท่ากับประมาณครึ่งหนึ่งของทะเลสาบมิชิแกน การสำรวจเพิ่มเติมแสดงให้เห็นว่าทะเลสาบก่อตัวขึ้นจากน้ำท่วมที่เกิดจากแม่น้ำไนล์เมื่อ สองแสนห้าหมื่น ปีก่อน น้ำหลากเข้าไปในแผ่นดินที่ทรุดตัวและท่วมขังบริเวณนั้นจนหมด สาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวอาจเป็นเพราะฝน ในเวลานั้นสภาพภูมิอากาศในแอฟริกาเป็นแบบเขตร้อน และน้ำฝนปริมาณมากนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ทะเลสาบยักษ์มอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่รอบๆ ทั้งมนุษย์โบราณและสัตว์ต่างๆ เคยอาศัยอยู่อย่างสงบสุขบริเวณริมฝั่งทะเลสาบ พระธาตุไจ้ทีโย พม่า ถ้าคุณบังเอิญได้ไปพม่า ทุกวันนี้จะเรียกว่าเมียนมาก็ได้เช่นกัน คุณต้องไม่พลาดที่จะไปเยือนสถานที่ที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังนี้ พระธาตุทองคำที่ตั้งอยู่บนขอบหน้าผาและมีเจดีย์ขนาดเล็กอยู่บนยอด สิ่งที่น่าประทับใจเกี่ยวกับพระธาตุแห่งนี้คือตัวพระธาตุแตะพื้นผิวหน้าผาเพื่อรองรับตัวพระธาตุอยู่แค่นิดเดียว ตามความเป็นจริงดูเหมือนตัวพระธาตุอาจหล่นลงไปในนาทีไหนก็ได้ แต่ก็ยังยืนยงอยู่อย่างนั้นมานานหลายศตวรรษ ยิ่งกว่านั้นเจดีย์ที่สร้างอยู่บนยอดก็ไม่ได้เพิ่งเสริมเข้าไปเมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้นนี่จึงเป็นสถานที่ที่ไม่ธรรมดาที่เราจะต้องไปดู พระธาตุนี้เหมือนจะบอกว่าแรงโน้มถ่วงหรอ ฉันไม่สนเรื่องแบบนั้นหรอก ตำนานกล่าวไว้ว่าสิ่งที่ทำให้พระธาตุสามารถอยู่ในสถานที่แบบนั้นได้เป็นเพราะผูกไว้ด้วยพระเกศาของพระพุทธเจ้า ฉันไม่รู้เรื่องนั้นหรอกนะ แต่ถ้าคุณลองไปดูด้วยตาของตัวเองจะเห็นว่ามันไม่ได้มีส่วนไหนยึดติดกับหน้าผาเลย และไม่ขยับเขยื้อนไปไหนมา สองพันห้าร้อย ปีแล้ว หรือว่าที่นี่จะมีอะไรบางอย่างจริงๆ หินแห่งดาวาสโก อาร์เจนตินา ถ้าจะมีอะไรสักอย่างออกปากดังๆว่าฉันไม่ยอมจำนนต่อแรงโน้มถ่วง สิ่งนั้นต้องเป็นหินแห่งดาวาสโก ก้อนหินขนาดใหญ่หนัก สามร้อย ตันที่วางหมิ่นอยู่บนขอบหน้าผาแล้วก็โยกไปโยกมาในกระแสลม คนที่ไปดูยังเคยตรวจสอบด้วยการเอาขวดแก้วไปรองไว้ข้างใต้ ซึ่งระเบิดหลังจากที่หินเคลื่อนตัวกลับมา น่าเสียดายที่ทุกวันนี้เราจะไม่ได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างเมื่อศตวรรษก่อนแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง อยู่ๆก้อนหินยักษ์ก็ตกลงมาหลังจากที่อยู่ตรงนั้นมานานหลายร้อยปี ผู้คนในเมืองใกล้ๆทันดิล เสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมากจนกระทั่ง เก้าสิบห้า ปีต่อมา ในปี สองพันเจ็ด พวกเขาจึงพลิกฟื้นหินก้อนนั้นขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าค่อยๆต่อกลับเข้าไปทีละชิ้นนะ พวกเขาสร้างหินจำลองจากพลาสติกและวางไว้ในตำแหน่งและลักษณะเดิม ดังนั้นทุกวันนี้ถ้าไปที่ทันดิล คุณก็จะได้เห็นหินยักษ์ที่เอนไหวไปมาอันโด่งดัง ซึ่งมันกลายเป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่า เพราะนั่นไม่ใช่หินอีกแล้ว และมีน้ำหนักเพียง เก้า ตันเท่านั้น แต่ก็เป็นที่จดจำของผู้คน หอคอยปีศาจในรัฐไวโอมิงสหรัฐอเมริกา จำสถานที่นี้จากหนังเรื่องมนุษย์ต่างโลกได้หรือไม่ ถ้าไม่คุณควรไปหามาดูนะ แต่อย่าเพิ่งดูตอนนี้ที่นี่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกเวทมนต์และไม่ได้เล่นกับแรงโน้มถ่วงอะไรให้คุณเห็น ฟังดูเกือบจะน่าเบื่อเมื่อเทียบกับสถานที่อื่นๆในลิสต์นี้เลยว่าไหม แต่ความจริงที่ทำให้เราต้องตะลึงก็คือรูปลักษณ์ของหอคอยปีศาจนี้ นักวิทยาศาสตร์เองก็บอกไม่ได้ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงตั้งแต่แรก คุณลองคิดดูหอคอยหินสูง แปดร้อยหกสิบเจ็ด ฟุตที่ประกอบขึ้นด้วยกำแพงสูงชันเกือบจะเป็นแนวตั้ง แต่นั่นยังไม่ใช่ประเด็นหลัก หินยักษ์ชิ้นนี้แค่ผุดขึ้นมาท่ามกลางความเวิ้งว้างในไวโอมิงที่ในระยะหลายไมล์รอบๆนั้นไม่มีอะไรเลย และภูมิประเทศที่ราบเรียบอยู่ๆก็ให้กำเนิดสถานที่ที่สูงขนาดนี้ได้ยังไง มีทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ยังไม่มีใครหาคำตอบที่แท้จริงได้ ทฤษฎีของฉันน่ะหรอ บางทีที่นี่อาจจะเป็นจุดสะดือจุ่นของโลกเฉยๆก็ได้ ไม่งั้นคุณต้องหาทฤษฎีที่ดีกว่านี้มาแล้วล่ะ โอเรกอน วอร์เท็กซ์ สหรัฐอเมริกา บ้านปริศนาในโกฮิลรัฐโอเรกอนนี้สร้างความประหลาดใจให้ผู้มาเยือนด้วยปรากฏการณ์ท้าทายแรงโน้มถ่วง คุณไม่อาจยืนตรงๆที่นั่นได้ จะเอียงไปด้านข้างและต้องยึดจับอะไรสักอย่างเพื่อทรงตัว ลูกบอลกลิ้งสวยขึ้นและไม้กวาดที่ตั้งตรงอยู่ได้ไม่ว่าคุณจะวางไว้ตรงไหน ในกระท่อมแห่งนี้การรับรู้ภาพทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามปกติเลย เผ่าชนพื้นเมืองชาวอเมริกันเรียกสถานที่นี้ว่าพื้นที่ต้องห้าม กระทั่งก่อนที่จะมีบ้านมาสร้างที่นี่ และพวกเขาก็ยังหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้ เจ้าของกระท่อมตัดสินใจเปลี่ยนบ้านให้เป็นจุดดึงดูดความสนใจและเขาก็ประสบความสำเร็จ พวกเขาสร้างบรรยากาศให้ดูลี้ลับและกระจายข่าวออกไปให้หนังสือพิมพ์ ในยุคต่อมาก็ลงอินเทอร์เน็ต และนั่นไง สถานที่ลี้ลับที่สมบูรณ์แบบก็เกิดขึ้น ตามข้อเท็จจริง นี่ไม่มีอะไรมากกว่าความอยากรู้อยากเห็น เป็นภาพลวงตาที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อหลอกสายตาและประสาทสัมผัสอื่นๆ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เอาเถอะ อ่าวฮัดสัน แคนาดา โอเค เราได้พูดถึงหลายๆ เรื่องที่อาจจะไม่มีคำตอบชัดเจนนัก แต่ตอนนี้ได้เวลาถึงของจริง ความแปลกประหลาดของอ่าวฮัดสัน บางทีนี่คงเป็นสถานที่เดียวที่แรงโน้มถ่วงเบาบางกว่าสถานที่อื่นบนดาวดวงนี้จริงๆ กระทั่งพวกคนขี้สงสัยก็ยังกระตุกยิ้มไม่ออก เพราะข้อแตกต่างที่ว่านี้ได้รับการวัดโดยอุปกรณ์ที่มีความเที่ยงตรง เอาล่ะ หมายถึงแรงโน้มถ่วงที่นี่ต่ำเทียบเท่ากับอะไรดี ดวงจันทร์หรือเปล่า โชคไม่ดีหรือว่าดีฉันก็ไม่แน่ใจนะ ความแตกต่างที่ว่าน้อยมาก ค่าที่แน่นอนคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสองร้อย ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณอาจไม่รู้สึกถึงความแตกต่างได้เลยแม้ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน แต่มันก็ยังแตกต่าง นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเรื่องประหลาดนี้เกิดขึ้นเพราะแผ่นน้ำแข็งที่เคยปกคลุมที่นี่เมื่อราว หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว แผ่นน้ำแข็งกดชั้นหินลงไปมากจนไม่อาจฟื้นคืนกลับมาได้เต็มที่ และเปลี่ยนแปลงสนามแรงโน้มถ่วงในอ่าวฮัดสัน แต่บางทีในอนาคตแรงโน้มถ่วงในบริเวณนี้อาจกลับมาเป็นปกติก็ได้ และฉันคงอดไปเดินมูนวอล์กที่นั่นแล้ว